อริยันติกถา ว่าด้วยเป็นอริยะ 720 สกาวาทีถามว่ากำลังของพระตถาคต คือการรู้ตามจริงในฐานะและอฐานะ เป็นอริยะหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่าเป็นมรรค เป็นผล เป็นนิพพาน เป็นโสดาปัตติมรรค เป็นโสดาปัตติผล เป็นสกทาคามิมรรค เป็นสกทาคามิผล เป็นอนาคามิมรรค เป็นอนาคามิผล เป็นอรหัตมรรค เป็นอรหัตผล เป็นสติปัฏฐาน เป็นสัมมัปปธาน เป็นอิทธิบาท เป็นอินทรีย์ เป็นพละ เป็นโพชฌงค์หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 721 สกาวาทีถามว่ากำลังของพระตถาคต คือการรู้ตามจริงในฐานะและอฐานะ เป็นอริยะหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า มีสุญญตะเป็นอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า มีสุญญตะเป็นอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง มีสุญญตะเป็นอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่าพระตถาคตทรงทำไว้ในพระหทัยซึ่งฐานะและอฐานะ ด้วยทรงทำไว้ในพระหทัยซึ่งสุญญตะด้วยหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่าพระตถาคตทรงทำไว้ในพระหทัยซึ่งฐานะและอฐานะ ด้วยทรงทำไว้ในพระหทัยซึ่งสุญญตะด้วยหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เป็นความประชุมแห่งผัสสะสองอย่าง แห่งจิตสองดวงหรือ พระวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น สกาวาทีถามว่า กำลังของพระตถาคตคือการรู้ตามจริงในฐานะและอฐานะเป็นอริยะหรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่ามีอนิมิตตะเป็นอารมณ์หรือ ละถึงมีอัปปนิหิตะเป็นอารมณ์หรือ พระวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า มีอัปปนิหิตะเป็นอารมณ์หรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระตถาคตทรงทำไว้ในพระหทัยซึ่งฐานะและอฐานะด้วยทรงทำไว้ในพระหทัยซึ่งอัปปนิหิตะด้วยหรือ พระวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระตถาคตทรงทำไว้ในพระหทัยซึ่งฐานะและอฐานะด้วยทรงทำไว้ในพระหทัยซึ่งอัปปนิหิตะด้วยหรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่าเป็นความประชุมแห่งผัสสะสองอย่างแห่งจิตสองดวงหรือ พระวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น